เอา ลง หาตำแหน่งผู้บังคับตอนและสิบทะเบียนศพผู้ช่วยสิบทะเบียนศพ ผมลุกมือ ผมลุกมือผมลุกมือผมลุกมือ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นการจำลองจัดการศพที่เสียชีวิตจากศึกสงครามโดยหมวดการศพกองทหารพลาธิการที่หนึ่งกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์โดยเมื่อเก็บศพมาได้ต้องดำเนินการให้เรียบร้อยก่อนส่งกลับและหากเจอศพข้าศึกก็ต้องจัดการให้ด้วยเพราะถือว่าเขามาปกป้องประเทศชาติเช่นกัน
ขาซ้ายหัน ทำความเคารพผู้เสียชีวิต มือลง ยกศพ
วิธีการคือเมื่อเจ้าหน้าที่ซึ่งประกอบไปด้วยผู้บังคับตอนการศพนายสิบทะเบียนศพผู้ช่วยนายสิบและพลลูกมือนำศพออกจากพื้นที่สู้รบแล้วต้องตรวจสอบแท็กหรือป้ายชื่อและทรัพย์สินที่มากับศพเพื่อพิสูจน์ให้ได้ว่าเป็นใครจากนั้นถอดชุดออกทำความสะอาดตกแต่งบาดแผลถ้าต้องเย็บก็จะใช้ด้ายเบอร์ยี่สิบที่มีความคงทนกว่าเส้นไหมทำการพิมพ์ลายนิ้วมือทั้งหมดและฉีดน้ำยารักษาสภาพศพปิดท้ายด้วยการนำใส่ถุงใส่ศพโดยมีข้อบังคับทุกครั้งว่าก่อนจับต้องตัวศพจะต้องทำความเคารพเพื่อเป็นการให้เกียรติเสมอเวลายกหรือขนย้ายต้องปฏิบัติเสมือนว่าเขายังมีชีวิตอยู่
นั่นมาก่อนแล้วมันก็จะ ว่ามาเรียกก็อะไรนะไอ้ไอ้ชาร์จ ไอ้ชาร์จ
ในการฉีดน้ำยารักษาสภาพศพหากเป็นศพที่เสียชีวิตไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงจะฉีดเข้าที่ทรวงอกเสียชีวิตเกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงฉีดเข้าเส้นเลือดใหญ่ที่โคนขาและเสียชีวิตเกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงให้ผ่าอวัยวะภายในออกแล้วนำผ้าขาวชุบปูนปลาสเตอร์ใส่ไปแทนพร้อมเย็บตกแต่งบาดแผล สำหรับหมวดการศพกองทหารพลาธิการกองพลจะมีประจำอยู่ในทุกๆกองพลของทหารบกหน้าที่หลักคือจัดการศพของกำลังพลที่เสียชีวิตจากศึกสงครามถือเป็นหน่วยสนับสนุนการช่วยรบแต่ในยามปกติหน่วยนี้ไม่ค่อยอยากเปิดงานกันเพราะนั่นหมายความว่ามีทหารเสียชีวิตและนอกจากจัดการศพแล้วหน่วยนี้ยังออกทำงานด้านกิจการพลเรือนกับประชาชนและจัดทำประวัติของกำลังพลทุกนาย ผู้ที่ออกปฏิบัติงานต้องผ่านการเรียนวิชาศพสนามซึ่งเป็นหลักสูตรทางทหารที่จัดทำขึ้นและบางส่วนเคยไปฝึกงานที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์แต่เมื่อต้องปรับตัวมาช่วยจัดการศพผู้ป่วยโควิดตามดำริของผู้บัญชาการทหารบกที่ให้ทุกหน่วยใช้ศักยภาพที่มีอยู่ช่วยเหลือประชาชนทางหน่วยก็เพิ่มการเรียนรู้การจัดการศพจากหน่วยกู้ภัยด้วย วิธีการไม่แตกต่างจากในสนามรบมากนัก เพียงแต่เจ้าหน้าที่ต้องสวมชุด พี พี อี ทุกครั้งเพื่อป้องกันการติดเชื้อ
สำหรับถุงใส่ศพของกองทัพบกที่จะใช้ในช่วงโควิดนี้นะคะ เป็นถุงที่มีการจัดหามาสำหรับช่วยเหลือประชาชนในยามภัยพิบัติอยู่แล้วนะคะ การใส่ศพก็จะห่อเป็นสามชั้นอย่างที่เห็นนะคะ จะมีการปิดแต่ละชั้นแล้วก็มีการพ่นฆ่าเชื้อ หลังจากนั้นนะคะจะนำออกมาแล้วก็ไปใส่ที่หีบศพ ซึ่งตอนนี้เป็นหีบศพที่ทางกองทัพเองมีอยู่แล้วเป็นหีบศพอลูมิเนียมค่ะ
ผู้ปฏิบัติการหนึ่งชุดจะมีหกนาย แบ่งหน้าที่เป็นฝ่ายเคลื่อนย้าย ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อและพลขับ การฉีดพ่นนี้สำคัญมาก ตั้งแต่เข้าพื้นที่ระหว่างดำเนินการจนถึงส่งขึ้นรถ
ในส่วนของหีบศพนะครับในส่วนของอย่างหน่วยงานของทหารเองก็จะมีหีบศพอยู่จำนวนหนึ่งนะครับแต่จะไม่มากมันจะเป็นลักษณะของหีบศพที่สามารถนำมาใช้ในภารกิจลักษณะนี้ได้ครับ แต่ถุงใส่ศพจะใช้แล้วทิ้งนะ แต่ถ้าในยามสงครามนะครับ ถุงใส่ศพจะเป็นลักษณะของถุงผ้าใบซึ่งเราใช้แล้ววนกลับมาใช้ใหม่ นะครับแต่ในแต่แต่ต้องความเข้าใจก่อนว่าที่เราต้องใช้แล้วทิ้งในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเพราะเป็นศพที่มีการติดเชื้อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองถ้าเทียบเคียงกับในสนามจะมีอีกเคสหนึ่งที่ถุงใส่ศพใส่แล้วต้องทิ้งเลยก็คือถุงใส่ศพที่มีลักษณะศพนั้นปนเปื้อนนิวเคลียร์ชีวเคมี
ในการปฏิบัติต่อศพเป็นงานส่วนหนึ่งของการฝึกของเหล่าพลาธิการครับเป็นการให้บริการด้านการศพสนามครับมีการฝึกตามวงรอบปกติ ทุกปีอยู่แล้วครับเราก็เพิ่มเติมมาตรการในการป้องกันนะครับ ให้กับเจ้าหน้าที่นะครับบุคลากรของเรานะครับในฐานะทหารนะครับก็มีความเต็มใจเต็มร้อยนะครับครับก็ขอให้ เข้าสู่ช่องทางการช่วยเหลือนะครับตาม อของนโยบายของกองทัพบกนะครับที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับ กำลังพลของกองทัพบกพร้อมนะครับที่จะให้การช่วยเหลือประชาชนในช่วงวิกฤตช่วงนี้ครับ
รู้สึกเต็มใจครับและภูมิใจครับแล้วก็ ดีใจครับที่เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือประชาชนครับใช่ครับเป็นครั้งแรกครับก็กลัวครับแต่ ก็มีมาตรการป้องกันอยู่ครับ
ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจนี้มาด้วยความสมัครใจ มาด้วยจิตอาสา แม้จะกลัวเชื้อโควิด แต่ก็พร้อมหากเป็นการช่วยเหลือประชาชน โดยสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก ศูนย์สอง สองเจ็ดศูนย์ ห้าหกแปดห้า ถึงเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดนุพลนิวาเวศถ่ายภาพ อัญชลีอริยกิจเจริญ ตัวจริงสนามข่าว รายงาน